กนง.นะครับหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยแห่งประเทศนะครับก็ได้ออกมาประกาศปรับลดดอกเบี้ยพอดอกเบี้ยลดลงดอกเบี้ยเงินฝากก็จะลดลงด้วยนั่นก็หมายความว่าคนก็ไม่อยากจะเอาเงินไปฝากแบงก์ สวัสดีครับเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับกนง.นะครับหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินแห่งประเทศนะครับก็ได้ออกมาประกาศปรับลดดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้นะครับจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า ก็ลดลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้แบงก์ต่างๆแบงก์ใหญ่ต่างๆอย่าง เอส ซี บี กสิกร แบงก์กรุงศรี แบงก์กรุงเทพนะครับก็ก็ทยอยพากันปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงด้วยนะครับ สาเหตุที่รัฐปรับลดดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจในประเทศโดยรวมตอนนี้เนี่ยก็คือมีการจับจ่ายใช้สอยน้อยแล้วก็ ส่งออกการท่องเที่ยวก็ไม่ดีนะครับก็คือรัฐก็คงเป็นห่วงก็เลยมีนโยบายแบบนี้ออกมาทีนี้ผลกระทบที่จะตามมาจากการปรับลดดอกเบี้ยนะครับก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือดอกเบี้ยพอดอกเบี้ยลดลงปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยอยากจะกู้เงินมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจเนี่ยก็อยากจะกู้เงินเพื่อที่เอาไปลงทุนเพิ่มในทั้งธุรกิจของตัวเองแล้วก็ในเรื่องของอสังหาหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อที่สองสำหรับธุรกิจ SME เองเนี่ยครับคือเขาก็จะมีเงินทุนนะครับเพื่อที่จะใช้ไปกระตุ้นธุรกิจตัวเองหรือเพื่อพยุงธุรกิจตัวเองแล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันสามารถลดการเลิกจ้างงานได้นะครับสำหรับ SME ตรงนี้ข้อที่สามส่งออกเองก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอพอดอกเบี้ยมันลดลงค่าเงินบาทก็จะอ่อนลงไปด้วยนะครับก็จะทำให้ส่งออกของเราเนี่ยดีขึ้นส่วนผลกระทบข้อสุดท้ายที่ผมมองนะครับก็คือว่าพอดอกเบี้ยลดลงดอกเบี้ยเงินฝากก็จะลดลงด้วยนั่นก็หมายความว่าคนก็ไม่อยากจะเอาเงินไปฝากแบงค์นะครับก็อาจจะเอามาทำธุรกิจแทนหรืออาจจะเอามาเล่นหุ้นหรือลงทุนทำอะไรแทนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็คือว่าใครอยากจะลงทุนทำอะไรตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสามารถกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับแต่ว่าผมก็ฝากว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็คุณก็ต้องมองดีๆว่าธุรกิจตัวไหนที่ควรทำธุรกิจตัวไหนที่ที่คุณไม่ควรทำนะครับก็ให้ระวังไว้ด้วยก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไงขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ